สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาพบกับพวกเรา TWIN AUTO เรามีสินค้าดีๆมาให้ลูกค้าดู ก็จะเป็นรถตู้ Volk Caravelle ปี สองพันสิบสี่ เครื่อง สองพัน ดีเซล ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไฟ แอล อี ดี เป็นตัวใหม่แล้วนะครับ ด้านในจะเป็นระบบ VIP ทั้งหมด เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยครับลูกค้า ครับลูกค้า เรามาดูข้างในรถกันเลยว่ามันมีอะไรบ้าง รถก็จะเป็นระบบเกียร์ออโต้ วิทยุเดิมๆ แอร์ใช้งานได้ปกติ เบาะเดิม ทุกอย่างเดิมหมด สีไม่มีลอก ทีนี้เรามาดูด้านหลังกันเลยครับลูกค้า ครับลูกค้า ทีนี้เรามาดูกันเลยว่าระบบ VIP ดียังไง เป็นระบบประตูเปิดอัตโนมัติ มีบันไดยื่นออกมา สำหรับรองรับการเดินขึ้นเดินลง ภายในค่อนข้างสะดวกสบายและกว้างใหญ่ เบาะนั่งจะเป็นส่วนตัว ปรับไฟฟ้าได้ทุกตัว ตัวนี้สามารถ กั้นระหว่างคนขับกับผู้โดยสารได้เลย เราก็จะสะดวกสบายและได้ความเป็นส่วนตัวในการเดินทางระหว่างครอบครัว แล้วตัวนี้ก็จะมีตัวทีวี สามารถรับชมทีวีระหว่างเดินทางก็ได้สำหรับรถโฟล์ตอบโจทย์สำหรับเดินทางเป็นครอบครัว เดินทางไกลๆ ความสะดวกสบาย รถออปชั่นเต็ม ทุกอย่างใช้งานได้ปกติในราคาหลักแสน ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลหรือเข้ามาดูรถก่อนตัดสินใจได้ที่ TWIN AUTO ศรีนครินทร์ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า หก หก เจ็ด แปด สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง สวัสดีครับ